สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามา ปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับพอดีล้อตัวนี้นะครับผมลูกค้าถามมาเยอะพอควรนะครับผมเลยเอามาไลฟ์แล้วกันนะครับผมตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Hyundai H วัน นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแกน Starlet นะครับผมเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อเป็นสี Hyper นะครับตัวนี้จะเป็นสี Hyper Silver นะครับมันจะมี Hyper Black ก็คือจะเข้มกว่านี้ นะครับจุดเด่นนะครับของสี Hyper เนี่ยคือเวลาโดนแสงเนี่ยความสว่างของล้อความเงางามเนี่ยมันจะไม่เท่ากันในแต่ละมุม
การแทนไว้ แทนมารับ
นะครับมันจะไม่เหมือนล้อหน้าเงา มันจะคนละแบบกัน
เฮ้ยเมื่อกี้จะมีคนมารีวิวมาขายเสื้อระบาด
นะครับวันนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับซื้อล้อผมไป
ใช่เหรอ
นะครับเป็นล้อของ
อ๋อ
Mazda สาม
ทำไมไม่ให้
นะครับเป็นตัวสี Hyper
ต้นไปเออเจ้าตลาดขาย
นะครับพอดีไปเจอนะครับรูปถ่ายตรงที่อยู่กลางแจ้งล้อก็เป็นสีสว่างขึ้น นะครับพออยู่ในที่สลัวๆล้อก็จะเป็นสีออกรมดำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของแสงนะครับล้อสี Hyper เป็นสีพิเศษครับหรือที่คนไทยเขาจะชอบเรียกสีควันบุหรี่ นะครับผมตัวนี้นะครับผมแนะนำ ล้อ สิบเจ็ด ของฮุนไดเนี่ยจะเป็นล้อที่หายาก นะครับผมจะหาไม่ได้ง่ายๆลูกค้าที่ใช้รถฮุนได H วัน นะครับส่วนใหญ่นะครับก็เลยเอาล้อของ Ford นะครับพวก Ranger Everest ไปใส่แทนนะครับเพราะว่าล้อเดิมของเขาเนี่ยมันจะต้องมากับรถตัวท็อปเท่านั้นนะครับบ้านเราส่วนใหญ่ออกขอบ สิบหก นิ้วนะครับอย่างมากเลยนะครับผมอย่างมากสุดก็จะเป็นตัวกระทะ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับว่าล้อแท้เป็นยังไงถ้าล้อแท้นะครับสัญลักษณ์หลังล้อต้องมีตรา เอส เอส ดับเบิลยู นะครับเป็น เอส เอส ดับเบิลยู ผลิตให้อันนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะ แล้วผมถามว่าเอ้าทำไมไม่ใช่ฮุนไดล่ะอันเนี้ย ก็คือเป็น part นะครับเป็นหนึ่งใน part ที่ผลิตให้กับฮุนได นะครับเหมือนกับล้อของ Yaris Cross นะครับผมที่หลังล้อจะเป็นตาเลนโซเลนโซผลิตให้เขานะครับอันนี้เราต้องรู้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไปซื้อล้อซื้อยางเนี่ย พลิกมาหลังล้ออ้าวร้านต้นบอกว่าต้องดูหลังล้อให้เป็นโลโก้ของค่ายผู้ผลิตนั้นใช่อยู่นะครับร้อยละแปดสิบถึงร้อยละเก้าสิบเป็นแบบนั้นแต่บางล้อไม่ใช่ นะครับเหมือน Ford เนี่ยจะเป็นตาโฟโมโคนะครับ Ford Focus อะไรเงี้ยอ้างอิงกันนะครับอันนี้จะเป็น เอส เอส ดับเบิลยู นะ นะครับเป็นขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนะครับอันนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมให้ดูเลยหลังล้อบอกทุกอย่างนะครับล้อขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้ว นะครับผมอ่าหลักๆดูแค่ตรงนี้ว่ามันเป็นล้อแท้และเป็นขนาดที่เราต้องการถือว่าใช่แล้วนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ายรถนะครับล้อตัวท็อปตัวรองจะไม่ค่อยผลิตลายเดียวกันนะครับขอบเดียวกันนะครับไม่ค่อยนะครับเว้นแต่ว่าบางรุ่นเท่านั้นนะครับ เช่นจุดจุดจุดนะครับล้อตัวท็อปตัวรองลายเดียวกันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่มันเป็นล้อตัวเดียวกันมันไม่ใช่หมายความว่าเป็นล้อขอบสิบเจ็ดลายหนึ่งขอบสิบหกลายเหมือนขอบสิบเจ็ดอันนี้ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขนาดหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับใส่ Hyundai H วัน ได้ทุกคัน นะครับหรือถ้าเกิดท่านอยากได้ล้อที่มันหน้ากว้างกว่านี้เนี่ยและเป็นขอบใหญ่กว่านี้ผมแนะนำไปใส่ล้อฟอร์ดเลย นะครับหรือใส่ล้อ Toyota Fortuner ก็ได้ไอ้พวกนี้ใส่ได้ นะครับแต่ดวงกลางตรงเนี้ย นะครับผมที่เป็นตัวประคองไม่ให้ล้อสั่นเนี่ย มันจะไม่พอดีกันกับของฮุนได นะครับต้องไปเช็คดีๆนะครับแต่ถ้าเป็นล้อของเขาเนี่ยทุกอย่างมันพอดีขับแล้วพวงมาลัยไม่สั่น นะครับวิ่งเป็นร้อยก็ไม่สั่นนะครับล้อเดิมแท้ตรงรุ่นมันดีอย่างนี้แหละ นะครับแล้วก็หรูหราด้วยนะครับทั้งชุดเนี่ยล้อพร้อมยางผมขายอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบ นะครับแล้วแต่สภาพยางนะใส่กับรถคันละล้านนะครับราคานี้ไม่แพงผมบอกได้เลยนะครับซื้ออย่างอื่นแพงกว่า นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ